วันนี้ชีวิตติดครัวจะชวนทุกคนมาทำเมนูครอบครัวกันครับ เด็กๆทานง่าย ผู้ใหญ่ทานก็ชอบครับ กับเมนูไข่น้ำหมูสับก้อน อร่อยกลมกล่อม หอมเข้มข้น หมูสับแน่นๆ กินกับอะไรก็อร่อยครับ กินคู่ได้กับทุกเมนูเลย ตามผมมาจดสูตรเข้าครัวกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาโขลกสามเกลอกันก่อน นำพริกไทยลงไปโขลกในครกให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปโขลกรวมกันเลยครับ ค่อยๆตำให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็ยกครกไปพักไว้ก่อน ต่อมาก็นำต้นหอมไปล้างด้วยน้ำสะอาด นำมาหั่นเป็นท่อนๆ ขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จแล้วก็ไปพักไว้ในจานครับ นำผักชีไปล้างให้สะอาด นำมาหั่นให้ได้ขนาดที่กำลังพอดี แล้วก็นำไปพักไว้ครับ เตรียมเนื้อหมูในอ่างผสมนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลอที่เราโขลกตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และแป้งมัน ตัวแป้งเนี่ยจะช่วยให้หมูเกาะกันได้ดีนะครับ เวลานำไปต้ม และช่วยให้หมูนุ่มเด้งขึ้นด้วยครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ตั้งกระทะไฟอ่อน ค่อยๆเทไข่ไก่ลงไปครับ ทอดให้ไข่เจียวเหลืองฟูน่ากินมาก ระวังอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เมื่อไข่เจียวสุกได้ที่แล้ว ก็ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนให้หายร้อนนะครับ จากนั้นก็นำไข่เจียวมาหั่นเป็นชิ้นๆครับ ขนาดกำลังพอดีคำ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ในจานครับ ตั้งหม้อใช้ไฟแรง เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วม เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว เมื่อส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้าที่แล้ว ตักหมูสับที่เตรียมไว้ทีละช้อน ใส่ลงไปในน้ำซุปได้เลยครับ เมื่อใส่ลงไปจนครบแล้วก็ค่อยๆคนระวังอย่าคนแรงนะครับ เดี๋ยวเนื้อหมูจะแตกเอาได้ จากนั้นก็ใส่ไข่เจียวที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีคนทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นหอมมาก น่ากินสุดๆ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วยกหม้อลงตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูไข่น้ำหมูสับก้อนรสชาติเข้มข้น หอมนัวกลมกล่อม หมูเด้งชิ้นโตๆ อร่อยเต็มคำ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ยิ่งฟิน ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามให้ที่บ้านลองทานได้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะครับ